ก้าวสู่ฝันวันเกษียณ ดร.อัจฉณพร หิรัญอมรกุล รวมใจรักและศรัทธา ร่วมมุทิตาด้วยผูกพัน
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้
ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล
ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์
ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด
ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน
ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้ภาคเพียร
ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน
ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์
ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์
มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง
สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง
สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง
ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
พี่อยู่โรงเรียนเมืองพิทยาเก้ามา สามสิบห้า ปีนะคะ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ทุกคน ช่วยเหลือกันนะ เป็นโรงเรียนที่ มุ่งมั่นนะ ทั้งในด้านวิชาการประสบความสำเร็จทั้งด้านวิชาการด้านกิจกรรมนะคะ โรงเรียนนี้ไม่ไม่เคยเป็นรองใคร นะแล้วโรงเรียนเมืองพิทยาเก้าของเราทำงานเป็นทีม นะคะ ไม่ว่าจะรุ่นพี่รุ่นน้องเรารักใคร่สามัคคีกัน ก็อยากจะฝากให้น้องๆนะคะ ก็ช่วยกันทำงานต่อนะ ใครมีความคิดใครมีไอเดียอะไรดีๆ ก็เอามาช่วยนำเสนอกันนะ บางครั้งเราอาจจะมีความคิดมีความเห็นที่แตกต่างกัน แต่เราก็ช่วยกันทำงานอย่างดีจนประสบความสำเร็จ นะคะ คนมีความเสียสละ มีความทุ่มเท พี่อยากจะฝากจุดนี้ไว้ให้น้องๆช่วยกันรักษาไว้นะคะ แล้วก็ช่วยกันรักโรงเรียนสร้างโรงเรียนของเราต่อไป ให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ รักทุกคนนะคะ